ที่ผมตั้งเป้าหมายและอยากจะได้เลยก็คือ อยากจะเห็นกระทรวงแรงงานเราคือกระทรวงเศรษฐกิจอย่างเต็มรูปแบบ เพราะอย่าลืมว่าคำว่าแรงงานเราเข้าถึงทุกภาคส่วน ขององค์คาพยพ ในประเทศไทยเราอะไรที่ดีผมเดินต่อท่านสุชาติแน่นอนผมจะไม่นับหนึ่งใหม่เด็ดขาด วันนี้เป็นวันแรกที่หลังจากถวายสัตย์ กับพระเจ้าแผ่นดินนะฮะพระเจ้าอยู่หัวของเรา แล้วก็เมื่อวานท่านนายกก็ได้ประชุมครม.นัดพิเศษเป็นครั้งแรก พอวันนี้ก็ถือโอกาส ว่าเป็น วันที่ฤกษ์งามยามดีและโดยเฉพาะเป็นวันพฤหัสคือวันครู เราก็ถือผมเองและทีมงานก็ถือโอกาสเข้ามากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในกระทรวงแรงงานทั้งห้าจุดนะครับ ก็ถือโอกาสเข้ามาพบปะ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับซึ่งวันนี้คงจะไม่ได้ให้นโยบายอะไรมากมายก็ถือว่าต้องรอให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้ แถลงนโยบายต่อสภาในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เมื่อได้รับนโยบายจากรัฐบาล ก็หลังจากนั้น ตัวผมเองพร้อมด้วยทีมงานและพร้อมด้วยท่านปลัดและข้าราชการระดับชั้นผู้ใหญ่เราก็คงจะมาทำเป็นนโยบายเพื่อจะแถลงให้กับ พี่น้องหรือข้าราชการชาวกระทรวงแรงงานได้รับทราบแล้วก็กระทรวงแรงงานของเรา ได้รับนโยบายจากรัฐบาลพวกเราจะทำอะไรบ้างแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่ผมตั้งเป้าหมายและอยากจะได้เลยก็คือ อยากจะเห็นกระทรวงแรงงานเราคือกระทรวงเศรษฐกิจอย่างเต็มรูปแบบ เพราะอย่าลืมว่าคำว่าแรงงานเราเข้าถึงทุกภาคส่วน ขององค์คาพยพ ในประเทศไทยเรา ยกเว้นข้าราชการข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรมหาชนแล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็อยู่ภายใต้กระทรวงแรงงานของเราเพราะฉะนั้นคิดว่าพวกเราคงต้องหารือกันเพื่อยกฐานะแต่ยังไงก็ขอให้ ฟังนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยครับผมขอที่จะพบกับสามฝ่ายโดยเฉพาะทางฝ่ายสหภาพนะครับแล้วก็นายจ้าง นะครับและฝ่ายข้าราชการให้ครบแล้วเราคงจะเอาความคิดของทั้งสามฝ่ายนี้มารวมกันแล้วก็ประมวลว่าพวกเราจะเดินไปในทิศทางไหนครับผมผมคิดว่าสำหรับตัวผมผมไม่กดดันนะฮะเพราะในอดีต ตัวผมเองก็เคยเป็นผู้บริหารในภาคธุรกิจ เราก็เคยมีลูกน้องเป็นพันคนซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าเป็นบริษัทของที่ ที่อยู่ในเครือ นะฮะของครอบครัว เรามีพนักงานลูกจ้างถึงสองสามหมื่นคน เพราะฉะนั้นอาจจะมาอยู่กระทรวง ซึ่งเราต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็มาทำงานร่วมกับข้าราชการก็คงจะต้องเปลี่ยนไป เพราะ คำว่าข้าราชการกับภาคธุรกิจ การมอนิเตอร์ การเดิน หรือการตัดสินใจ ก็ คงจะเป็นคนละรูปแบบ อะไรที่ดี ผมเดินต่อท่านสุชาติแน่นอน ผมจะไม่นับหนึ่งใหม่เด็ดขาด อันนี้บอกได้เลยนะครับ สิ่งที่ดีเราควรจะต่อยอด ไม่ใช่สิ่งที่ดีผมมาใหม่แล้วผมจะเปลี่ยน ผมคิดว่าเราไม่มีเวลานับหนึ่ง เราควรจะมีเวลานับตั้งแต่เจ็ดแปดเก้าสิบหรือนับเก้านับสิบไปเลย เพื่อเป็นการประหยัดเวลา เพราะอันนี้ขณะนี้รัฐบาลของท่าน ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านบอกแล้วควิกวิน พวกเราไม่มีเวลาฮันนีมูนพวกเราไม่มีเวลา พักเพื่อการศึกษา พวกเรามีอย่างเดียวคือเข้ามาแล้วเริ่มงานไปได้เลย เริ่มให้เร็วที่สุด ใครเริ่มเร็วกว่าคนนั้น ถึงเส้นชัยก่อนครับ